กำลังไปไหนนะ
ไป ตลาดอาหาร แดดเข้า
<laughs> Asian Street Food อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เรา ลองดูว่าเป็นยังไง นี่ซอยนี้
สวัสดี
ครับ Market Shed อยู่นู่น
I just ตัวรถมาไหม อ๋อมันเป็นแค่วิ่งเลย
หืม
โอ้
ใคร
เห็นแล้วหิวเลย พร้อมยัง พร้อมกินยัง อันนี้อะไรอ่ะ
เราไปแช่ไก่
ฟิลิปปินโน
ฮะ
เป็นเนื้อ
ไก่
ไม่หรอก
ร้านอาหารไทยนะครับ
Yeah.
แน่นอนต้องจับมือสักคนนะ
เนาะ ไป
มีร้านอาหารญี่ปุ่น
อันนี้มีเทอริยากิ อ่า ไก่มั้งเป็นไม้
โอ้ยมี
หมด
นี่มี ขนมปัง เนยน้ำตาลขนมปัง เนยนมอะไรแบบเนี้ย มีอะไรอีก นี่เกาหลีมั้งไม่นี่ ญี่ปุ่นเหมือนกันปะ
น่าจะ
ญี่ปุ่น อินโด อินโดนีเซีย
อินโดน่ากิน อ๋อเป็นขนมเหรอ
อืมน่าจะใช่ใช่ข้างบนใช่ เวียดนาม
นี่เป็น
คนเยอะมากนะครับจะไม่มีที่นั่งนะครับ นี่ นี่จีนขนมจีน นี่อินโดอีกมีเบอร์เกอร์ด้วย ใส่เลยสวัสดีครับ นี่ร้านไส้ไหม กินประจำอยู่กินประจำ กะหรี่พับ ฟิลิปปิโน ก็ญี่ปุ่นอีกมั้ง โออิชิญี่ปุ่นใช่ไหมครับ พิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้ว่าถูกหรือไม่ถูกเราไม่รู้แค่เคยได้ยินคำว่าโออิชิ ก็คนเยอะนะครับ มีคนพิเศษมาหา <laughs> ไอ้ฮัมจะกินอะไร
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
<laughs>
ไปกับแม่
ตกลงกินอาหารฟิลิปปินส์นะครับ ก็เป็นไก่ย่างกับข้าว ตกลงกินไก่นั่นก็อร่อยอยู่แต่หวานนิดนึง แล้วก็อะไรอีกวะ กินของหวานกินแอปเปิลไกโอซาแล้วก็ เรียกว่าไก่กล้วยย่างปะ
กล้วยย่าง
กล้วยย่าง
Grill banana
Grill banana
Grill banana
ก็
Grill banana
ภาษาอะไรมึง
Grill banana มันน่านี่
มึงกินอะไร
กินกล้วย
อาหารสัตว์
ผัดขี้เมา
โอ้
ที่ไม่ปกติ
เหมือนมึง <laughs> อะไรอีก
กินปลาหมึกย่าง กินอะไรวะ ซีฟู้ดบาเก็ต
ซีฟู้ด
ตกลงมันกินเยอะไป
ไม่
มัน
เราแชร์กันอีกวาย
ไม่จริงไม่จริงมันกินหมด มันพยายามแบบ
เขาไม่ได้เรียกว่ากินที่รัก
เพิ่มน้ำหนักเรียกว่า bulking สิ
เขาไม่ได้
แดก <laughs> เรียกว่าแดก
เรียกว่ากิน เราแชร์ เขาไม่ได้เรียกว่ากินเขาเรียกว่าแดก
เออ
ถ้ากินเขาก็กินปกติ
เออ